สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dark and Light Mobile สำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC มาก่อน แล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม Sandbox เอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีอะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศตัวเกมกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาสร้างตัวละครกันนะครับ เกมนี้ก็จะมีทั้งตัวละครชายแล้วก็ตัวละครหญิงนะครับ แล้วก็มีพวกเป็นเหมือน มนุษย์กลายพันธุ์หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เราสามารถ random ตรงนี้ได้นะครับนี่ random แบบนี้ได้เนาะสำหรับใครที่แบบขี้เกียจปรับแต่งนะครับ จริงๆมันสามารถ ปรับแต่งได้นะครับเนี่ยก็จะมีพวกโครงหน้าการยืดใบหน้าต่างๆ ตาปากอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้เกมที่เป็นเกมมือถือสามารถสร้างตัวละครได้นะครับ ส่วนใหญ่จะใส่พวกฟังก์ชันพวกนี้มานะครับ การปรับตัวละคร ปรับขนาดอะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้ง 2 ตัวละครเลยนะครับนี่ก็มีเยอะแยะเลยเนาะมีสีผิวสีคิ้วสีอะไรพวกนี้นะครับผมเล่นแบบ เดิมๆแล้วกันนะครับ original เนาะคงไม่แบบไปปรับอะไรมากมายนะครับขี้เกียจแต่งด้วยนั่นแหละประเด็นหลักเลยนะครับใส่ชื่อตัวละครไปนะครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราเข้าสู่บรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็น Survival ในโลกแฟนตาซีนั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมในส่วนของตัว map ที่เป็นแบบ Open World ขนาดใหญ่แบบนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูเนาะตัวเกมมีแค่เวอร์ชันภาษาจีนนะครับจะมีปัญหาเรื่องการเข้าเกมค่อนข้างยุ่งยากนะครับใครไม่รีบก็รอเวอร์ชันไต้หวันหรือรอเวอร์ชัน global ก็ได้นะครับ มีตัว quest อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าให้เราไปเก็บอะไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเดาๆดูก่อนนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวตัวละครนะครับ มันจะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกันเนาะ โหมดฟาร์มนะครับ แล้วก็ โหมดที่เกี่ยวกับการต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับนี่ มันจะมีอยู่ 2 โหมดนะ ด้านซ้ายเป็นโหมดฟาร์มนะครับ ด้านขวาเหมือนจะเป็นการต่อสู้หรือว่าการสร้างอะไรแบบนี้มากกว่านะ วิธีการเก็บของหรือฟาร์มของนะครับ เราเข้ามาที่ทรัพยากรได้เลยท่านผู้ชมครับ แล้วทำการเก็บเนาะ มันจะมีเครื่องมือขึ้นมานะครับ หรือว่าไอคอนขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะบอกนะว่าเฮ้ยเราเก็บได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เห็นปะผมเก็บได้ของมา 2 ชิ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรมันเป็นภาษาจีนนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ใช้ Google Translate แปลได้นะ แคปรูปตรงข้อความด้านซ้ายมือตรงนี้แล้วไปแปลนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ผมใช้วิธีการเดาเนาะ ก็ไปเก็บก่อนอันแรกนะครับ เดี๋ยวก็เก็บไป จริงๆมีการใช้เคียวเกี่ยวด้วยนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ พอครบแล้วให้แตะที่ quest นะครับ นี่ครับ รับของ รับของสิ ต่อมาท่านผู้ชมครับ หลังจากเราทำ quest เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมหรือทำภารกิจเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวภารกิจใหม่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะครับ มันมีวิดีโอ guideline อยู่นะ กดดูได้นะครับ เป็น guideline เนาะ แต่ถ้าสังเกตดีๆด้านขวาบนนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เหมือนพวกบูปินหรือว่าทักษะพิเศษนะ เรากดเรียนรู้ตรงนี้ไปเลยท่านผู้ชมครับ กดไปเรียบร้อยครับ นะทีนี้เราปิดไปเลย ฟึบนี่ตรง quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันเป็น quest เหมือนให้เราไปเรียนรู้
我还不能熟悉的掌握这里的生存法则，
เท่านั้นเองนี่ ต่อมาก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะผู้ชมครับ
特别是夜晚来袭后，
เราเปิดกระเป๋านะ
我依然将面临极大的挑战。
คอยสังเกตไอตัวที่เป็นแสงกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับนะคอยสังเกตดีๆนะบางทีมันมี guideline บอกอยู่นะให้เราไปทำอะไร
让我尝试一些魔能碎片的魔力，创造出简单的法术。
นะกดอันนี้นะครับแล้วก็ทำการ นะ มันทำการ craft ใช่ไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ ออกมา กดรับของ เรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
很好，这个世界上到处都聚集了魔法的能量，
ทีนี้นะครับกลางจอเรามาที่ shortcut เลย
随处可得的魔能碎片就是他们的载体。
เรามาที่ shortcut เลยนะครับเราก็จะเอาพวก item ต่างๆมาใส่นะ
我只需要让他们迸发出能量的光芒，就可以照亮黑夜。
เราจะเอาอันนี้มาใส่ใช่ไหม นี่ไง โอเคเอาใส่ดิ เรียบร้อยครับแล้วกดใช้ นี่มีภูตน้อยออกมาท่านผู้ชมครับ ว้าว กดรับของนะ โอเครับเหมือนเดิมนะครับ
从灌木中获得资源非常稀缺，
เล่นค่อนข้างง่ายอยู่นะครับมี guideline บอกประมาณนี้เนาะ
而我需要大量的资源
ทีนี้ไปด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ
创造出一些武器和防具。
ไปด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับมาเรียนรู้อันที่ 2นะ
也许我应该制作一些工具。
อันนี้ก็
说真的，
บางทีให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บทรัพยากรเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับเรียนอันนี้ด้วยแล้วกันนะ
我对这些工具的创造并不在行，但愿这些原始的工具能有用。
เรียนรู้ไปเลย2อันไปเลยโอเค ฟึบออกมานะครับรับ quest นะครับช่วงแรกก็จะเป็นอันนี้แหละทำตามที่เขาฝึกสอนนะครับต่อไปไปที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะ
一根木头，一块石头，就足够我制作一把简单的斧头了。
ต่อไปอันแรกนะครับต่อมาเรามา craft นะครับ craft ขวานแล้วทีนี้เราจะได้เอาไปตัดไม้แล้วนั่นเองนะผู้ชมครับ
这是我能想到唯一的工具了。用它，我就可以尝试去砍伐一些树木。
แต่เหมือนตัวทรัพยากรเราไม่พอใช่ไหมแต่เหมือนมันจะ craft ได้ใช่ไหมเนี่ย
木头可以用来制作武器。
โอเค craft ได้ก็ craft ได้นะครับ แต่ craft ไม่ได้ก็หาของก่อนนะครับพวกทรัพยากรไม่พอใช่ไหม ต่อมานะครับไปด้านขวาบนเลย แล้วก็มาตรงนี้นะครับเรามา craft ในส่วนของขวานนะครับเราขาด item ตัวนี้เนาะแน่นอนนะครับหาไม่ได้ยากเนาะเชือกใช่ไหมครับแล้วก็เก็บไอ้ พวกนี้แหละนะครับมีโอกาสได้อยู่เนาะ เก็บฟึบเลย ฟึบ โอเค ได้หรือยังเอ่ย ไม่ได้ก็เก็บอีกสักกองหนึ่งก่อนเนาะ ฟึบเนี่ยได้มาแล้วนะครับมันจะขึ้นรูปเชือกมาเลยท่านผู้ชมครับเปิดกระเป๋าแล้วก็ไปที่เมนูตรงนี้นะครับพวกนี้จะเป็นเมนูการ craft นะครับอย่างแรกเรา craft ขวานมาก่อน เรา craft ขวานได้แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมกด craft ไปแล้วนะครับ item ไม่พอนะเราไปฟาร์ม item ไม่พอนะครับมันก็จะ
很好，
craft ให้ auto เนาะ
这斧头很结实，我把它放在顺手可以拿起的地方。
โอเค เรามาดูต่อไปกันเลยท่านผู้ชมครับ
当我需要砍树的时候，就会快速的找到它。
เขาจะให้เราทำอะไรกันต่อนะ เหมือนตัวละครเราจะหิวใช่ไหมเนี่ย อ่ะ อีคลิปใส่ตัวก่อน เอาออกมาได้ยังเอ่ย รับของก่อนนะครับเอาเป็นแค่ quest ให้กด equip ใส่ตัว
周围有很多树木，
แล้วของอยู่ไหนมันจะใช้ตอนที่ว่า
还好这里的生存环境
ฟาร์มเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
不算恶劣。
เนี่ย มาที่ต้นไม้แล้วกันนะครับ มาที่ต้นไม้โอเค ทำการตัดนะครับ มันจะเอามาใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราตัดไม้ครับมันจะมีคำสั่งเนาะปกติมันจะมีคำสั่งแบบเนี่ยใช้มือเก็บนะครับหรือว่าใช้พวกตัว ขวานที่เรา craft มาใช่ไหมครับใช้มือเก็บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะได้พวกใบไม้พวกเชือกอะไรแบบนี้นะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาใช้ขวานเนาะ เราค่อยๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆก็มี
这真是非常耗费体力，
อื่นๆอีกเยอะเลยนะสำหรับเมนูการเล่นนะผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมสัก
我开始有点饥饿。还好灌木中有很多的浆果，
เล็กน้อยนะครับระบบมันเยอะจริงๆดูดิ
但一颗一颗的吃看起来非常不方便。
แต่ยังมีปัญหาเรื่อง
我记得一种很不错的处理方法，
ปิงด้วยนะครับตรงนี้เนาะ
让我来制作一些果酱。
โอเคไปด้านขวาบนอีกเล็กน้อยนะครับค่อยเรา craft อะไรต่อ ต่อมานะครับ craft ตัวนี้เนาะ มันจะเป็นอาหารนะครับ การ craft เมนูด้านบนเนี่ยครับมี item ค่อนข้างเยอะนะครับนี่พวกอีเตอร์พวก ที่ขุดอะไรแบบนี้นะครับมีของมากมายเลยนะแคมป์ไฟคือเกมนี้เหมือนจะมีเวทมนต์ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยเล่นในช่วง global ที่เป็นตัว test นะครับ โอเค ฟึบ
这些果酱看起来算不上美味，但用嫩叶包裹着，
เรียบร้อยครับ ให้เราใช้พูดอีกทีหนึ่งเหรอ
却非常适合携带。我想，我可以感觉到饿的时候吃一些，
กดไปแล้วเป็นยังไง
但应该要准备建造一个小型的营地，
อ๋อ ให้เลือกไอตัวเบอร์รี่ออกมา
架起篝火，
เราก็ไปใช้พูดใช่เลย
否则我可能会饿死在荒野之中。
กินครับกินครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนตัวเราป่วยนะจะป่วยหรือหิวอยู่โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตัวเกมนะครับสรุปวิธีการเล่นง่ายๆนะครับช่วงแรกแนะนำให้เล่นตามภารกิจด้านซ้ายมือนะครับเล่นไม่เป็นนะครับเปิดวิดีโอตัวนี้เนาะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวภารกิจเขาให้ทำอะไรนะครับวิดีโอตรงนี้มันจะเป็นวิดีโอที่ค่ายเกมเขาทำสรุปให้นะครับเหมือนเขาทำให้ผู้เล่นต่างชาติมั้ง เวลาที่แบบไม่รู้ว่าจะทำภารกิจอะไรเรากดดูวิดีโอตรงนี้นะครับมันจะเป็น guideline นะแล้วก็จะทำตัว quest หรือตัวภารกิจนั้นให้เราดูนะครับเราก็ทำตามได้เลยสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะส่วนระบบการ craft อะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่กระเป๋าเนาะเนี่ยครับอยู่ที่กระเป๋านะครับแล้วก็อันแรกนะครับจะมีการ craft ต่างๆนะครับแล้วก็การ craft พวกนี้ก่อนที่เราจะ craft ได้นะครับเราต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนี่ เมนูตรงนี้นะครับ มันจะมีการเรียนรู้นะครับเหมือนเป็น blueprint ทักษะต่างๆเพิ่มเติมนะครับเราเรียนรู้ทักษะขั้นสูงนะครับเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราเล่นไปในอนาคตนะครับมีเกี่ยวกับระบบสัตว์ขี่นู่นนี่นั่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้ก็น่าจะพรีวิวตัวเกมนี้ให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันประมาณ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ